สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆใน Facebook และ YouTube และกลุ่มต่างๆใน Facebook และใน TikTok และในลิสและใน Story นะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระพุทธอินเดียศิลปะปาละปางนั่ง ปางประทานพร นะครับ องค์นั่งนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับเรียนคุณผู้ชม น้ำหนักองค์นี้หนัก 2,365 กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติส่วนมากหนักไม่ถึง100 กะรัตก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้เรียนคุณผู้ชมนะครับ ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกซึ่งหนักไม่ต่ำกว่า1กิโลครึ่งถึงร่วม2กิโลนะครับ คือ 7,000 กว่ากะรัตขึ้นไปถึงร่วม 20,000 กะรัตถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ ทุกวันนี้หาไม่มีในโลกนี้แล้วนะครับ อดีตผมโชคดีที่ซื้อก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติก้อนนี้มาได้ถึงได้แกะเป็นองค์พระพุทธอินเดียศิลปะปาละปางประทานพรนั่งองค์นั่งนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับใบหน้าพระพักตร์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสง่างามยิ่งแล้วเหลือบสตาร์เห็นไหมครับแสบตาเลยนะครับระยิบระยับนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะหาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับสีสวยด้วยนะครับแกะเป็นศิลปะอาร์ติกนะครับเห็นไหมครับข้างหลังมีดอกบัวสัญลักษณ์ที่เห็นไหมครับเหลือบสตาร์เลยยิบระยับเลยนะครับ แล้วความพิเศษสุดองค์นี้นะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อพลอยองค์ท่านโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ผมส่องกับอากาศนะครับเนื้อใสไปทั่วทั้งองค์นะครับซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเดียนคุณผู้ชมนะครับ เนื้อก็สวยที่สุดในโลกเห็นไหมครับเนื้อโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับเห็นไหมครับสีชมพูหวานอมม่วงนะครับใสโปร่งใสกึ่งแก้วนะครับความพิเศษองค์นี้นะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆใน Facebook และ YouTube และ TikTok และใน List Story นะครับและผู้ติดตามนะครับของผมนะครับทุกนะครับและถ้าคุณผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีภาพปางต่างๆเช่นนี้นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้และพลอยทับทิมธรรมชาติและไพลินสตาร์แพงๆหายาก นะครับปางต่างๆนะครับ ที่ Google การันตีเมื่อไปถามองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีไม่ต่ำกว่า 60 องค์ขึ้นไปนะครับอลังการมากแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิก ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตี2รายการนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า800คลิปนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับว่างๆนะครับคุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วข้อสำคัญนะครับเรียนคุณผู้ชมและเพื่อนๆนะครับเมื่อไปติดตามชมนะครับ นะครับ ว่างๆนะครับ ลองติดต่อเล่นๆนะครับ คุณผู้ชมอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับ เพราะผ้าปางต่างๆของผมนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์ที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกแต่ละองค์นะครับ ราคาสูงนะครับ เพราะมันใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อย่างน้อยเป็น 10 ล้านไปร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับ ผมให้คุณผู้ชมนะครับที่ติดต่อ 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาล แล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมที่ติดต่อให้ผมสำเร็จก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับ แล้วก็ได้เงินใช้ แล้วข้อสำคัญนะครับ พระของผมถ่ายคลิปวิดีโอละเอียดนะครับ ที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ติดต่อหาคนรวยมหาเศรษฐีเชิญง่ายนะครับ เพราะมหาเศรษฐีทุกคนก็ชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าของผมมีครบทุกประการนะครับ ทั้ง 3-4 รายการที่มหาเศรษฐีต้องการนะครับ เพราะของผมหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้ว เพราะแกะด้วยราชายพลอยไม่ว่าทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับ แล้วนะครับขนาดเม็ดไพลินสตาร์นะครับศักดิ์ศรีสู้พระของผมไม่ได้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ และทับทิมสตาร์นะครับ เม็ดหนึ่งนะครับหนัก 1,000 นะครับ 404 กะรัตจะขายทั้ง 10,865 ล้านเหรียญคุณผู้ชมไป search Google ถามได้นะครับ พระของผมนะครับ ให้เชิญถูกมากติดต่อง่ายนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้ง แล้วถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ เบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้สวยสง่างามยิ่งไหมครับเหลือบสตาแสบตาเลยนะครับ แกะจากช่างฝีมือระดับแนวหน้าประเทศไทยไหมครับ ใบหน้าพระพักตร์สง่างามยิ่งนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ องค์นี้ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ